สมาคม นะครับประกอบด้วยองค์กรจากบ้านบนเวทีครับ
พิษทางอากาศและ มลพิษทางเสียงได้ร่วมกันรณรงค์ ปั่นจักรยานแปลงยาว ในนามคณะกรรมการทางระยะใกล้ ภาวะโลกร้อน ลดการใช้น้ำมัน สิ่งแวดล้อม บูร
นะคะสสนะคะแล้วก็ ท่านนักนะคะ แล้วก็ทีมงานนะคะที่ทำซุ้ม ผู้ คณะกรรมการผู้จัดงาน Day 2022 นะคะภายใต้โครงการคาเฟ่ก็จะถืออย่างที่ทางท่านนายกสมาคมได้ในการปั่นวันนี้นะคะเราถือว่าเป็นเรื่องของการสร้างจิตสำนึก
กล่าวรายงานต่อท่านประธานในวันนี้ นะครับ
สมาคมจักรยานแปลงยาว ได้ประมาณ 1,200 คน ระยะทางปั่นวันนี้ การจัดงานครั้งนี้ได้รับการ
ทางการปั่นวันนี้นะคะก็ ทั้งไปและกลับแล้วนะคะตั้งแต่จุด
ที่นี่หัวสำโรงนะครับช่อง 3นะครับหรือว่าไทยรูปแรกครับความแข็งแรงในการออกครับพึ่ง
ขอขอบคุณทุกคนที่ร่วมกันบิดปั่นโบกในวันนี้ ยังไงก็ด้วยความปรารถนาดีจาก T26
ทุกท่านพร้อมหรือยัง ดังนั้นขอบคุณนักปั่นทุกท่านวันนี้เรามีคณะนักปั่น
สำหรับตอนนี้เรา เคลื่อนขบวนออกมาแล้วนะครับ
นะครับ ทั่วสารทิศปั่นไปนะครับเพื่อสุขภาพ นะครับจุดแรกที่เราจะแวะนะครับแวะก็คือที่วัดไทรทองเพื่อดื่มน้ำกัน หนึ่งทุกอย่าง เลขที่1/1แล้วก็หมู่11ถ้าท่านอยากเป็นที่หนึ่งในชีวิตนะครับอยากเป็นที่หนึ่งของที่บ้านนะครับที่หนึ่งในชีวิตหรือที่หนึ่งของ นะครับหันไปที่โบสถ์ แล้วเราจะไปที่สุดกันที่วัดพระธาตุวายโยหลังจากนั้น เราจะช่วงเช้านะครับ เดี๋ยวเจอกันที่วายโยครับ ขอบคุณอาสาจราจรตำรวจช่าง นะครับน้องเฉลียวลอยประโคนนะครับ จากหัวหน้างานบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดน้องตั้มอาสานะครับต้องกราบขออภัยกับ พ่อแม่พี่น้องที่เราผ่านเส้นทางไปแล้ว ทำให้ทุกท่านอาจจะไม่สะดวกนะครับท่านเขตมหากิจที่เป็นยาวครับพี่น้อง นะครับ ทำงานเพื่อ
โอ้ยนักปั่นรุ่นจิ๋วมาแล้วนักปั่นรุ่นจิ๋ว โอ้ระวังระวัง โอ้โหลูกพี่ไม่เจอเลย มาที่